ผมเทรดแพ้มากกว่าชนะในตลาดนี้ครับแต่ผมรวยขึ้นมาได้เพราะการเทรด all in เพียงแค่ครั้งเดียว การเทรดจริงๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะครับขอแค่ครั้งเดียว แต่ครั้งเดียวเนี่ยได้กำไรทีแบบแน่นๆ จุกๆไปเลย อย่างกรณีที่ผมได้ 15 ล้าน 20 ล้าน 30 ล้าน เพราะผมมีแนวคิดแบบนี้ครับ คือถ้าคุณเข้ามาในตลาดนี้คุณอยากชนะตลาดใช่ไหมครับ คุณอย่าเทรดเพื่อให้ไม่แพ้ครับ แต่คุณต้องเทรดแล้วแพ้ให้เป็น หลายๆคนเนี่ยเข้ามาในตลาดกลัวการพ่ายแพ้ กลัวการล้างพอร์ต กลัวการกดแล้วผิดทาง แต่คุณรู้ไหมครับ ความรู้สึกกลัวการขาดทุนเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยขาดทุนมากกว่าเดิม และเจอการขาดทุนที่มากกว่าเดิมอีก ทุกคนในตลาดนี้แพ้ได้ครับ แต่คนที่อยู่รอดในตลาดนี้มีอย่างเดียวที่เหมือนกันก็คือแพ้ให้เป็น ในโลกของการเทรดไม่มีอะไรที่ 100%ถ้าคุณไม่เตรียมใจมาตั้งแต่แรกว่าคุณยอมแพ้ได้นะครับพอร์ตคุณหายแน่นอน คนที่ไม่เคย stop loss ในตลาดนี้ก็คือคนที่รอวันล้างพอร์ตในตลาดนี้ครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เทรดแพ้แล้วอยากเอาคืน แสดงว่าคุณกำลังเสียแผนในการเทรดอยู่ครับหรือคนที่เทรดพลาดแล้วไม่หยุดคิดอยากเอาคืน คือคนที่จะพังต่อจากนั้นครับ ผมเคยเป็นนะครับเทรดขาดทุนแล้วอยากเอาคืนทันที หวังที่จะเอาคืนด้วยหลอตหนักๆ สุดท้ายผลลัพธ์ก็คือผมล้างพอร์ตครับ และแพ้แล้วรีบเอาคืน สมการคือเท่ากับผมจะแพ้เบิ้ลไปซ้ำสองอีกทีหนึ่งนะ และคนที่แพ้ในตลาดนี้แล้วไม่เรียนรู้นะครับ เท่ากับคุณจะแพ้ซ้ำซากครับ โอเคครับ Money Management สิ่งที่คุณรู้จักนั่นเลยครับคืออาวุธของคนที่แพ้แล้วไม่ตาย ถ้าสมมติคุณเทรดแพ้ 6 ครั้งใน 10 ครั้งทำยังไงให้มีกำไรนี่คือโจทย์สำคัญนะทีนี้คุณต้องย้อนกลับมาดูว่าเวลาคุณเสียคุณเสียกี่เปอร์เซ็นต์ต่อไม้ แล้วความเสี่ยงต่อผลตอบแทนได้เท่าไหร่ อย่างขั้นต่ำก็คือต้องมากกว่า 1 ต่อ 1 นะครับแต่ถ้าคุณชนะแค่ 4 ครั้งแล้วแพ้ 6 ครั้งเนี่ยควรจะเป็น 1 ต่อ 2 เลยครับสำหรับผมนะในตลาดนี้นะถ้าคุณมี stop loss มันคือเครื่องมือที่ทำให้คุณรอดจากตลาดนี้ ผมไม่เคยกลัวการแพ้ครับแต่ผมกลัวความไม่รู้ว่าผมจะแพ้ยังไงสำหรับผมการเทรด all in ต้องมีแผนครับแพ้ได้แต่เวลาชนะชนะให้หนักครับและเมื่อเราพร้อมด้วยระบบการเทรดของเรานะที่เราตกผลึกมาแล้ว และเราเห็นจังหวะการเทรดที่ชัดเจน จงกล้า all in แบบกล้าแพ้ครับเพราะการเทรด all in เป็นทางเดียวเท่านั้นที่คุณจะรวยจากตลาดนี้ได้ แต่เวลาคุณเทรดแพ้เนี่ยคุณพยายามแพ้ให้สามารถยืนอยู่ในตลาดนี้ได้นะครับก็คือเทรดแล้วมีกำไรจากการเทรดแบบปกติ money management นะครับแล้วเอากำไรเหล่านั้นเนี่ยมาลอง all in พยายามเข้าเทรดในจังหวะที่เราเห็นสัญญาณชัดเจนจริงๆ และวาง stop loss ทุกครั้งครับสำหรับผมการ all in ที่ถูกต้องคือการ all in ที่กล้าแพ้แต่เราเตรียมตัวเพื่อชนะมาแล้วใช่ไหมครับเทรดเดอร์ระดับโลกเนี่ยไม่ได้เทรดชนะตลอดนะครับเขาก็ยังมีแบบแพ้ stop loss ล้างพอร์ตปกติครับแต่เขาไม่แพ้แบบโง่ๆก็คือแพ้แล้วกลับมาไม่ได้อะไรเงี้ยไม่มีครับทุกคนเทรดขาดทุนได้หมดครับในตลาดนี้แต่พยายามดูระบบการคิดครับเพราะระบบการคิดเนี่ยทำให้เราลุกกลับมาได้เร็ว และไม่กลับมาอยู่จุดเดิมอีกแล้วสำหรับคนที่รวยจากตลาดนี้นะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการเทรดแพ้ไม่ได้น่ากลัวครับแต่การแพ้แล้วเราไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเนี่ยนี่คือสิ่งที่น่ากลัวครับจำไว้ครับมืออาชีพในตลาดนี้ไม่กลัวแพ้ครับแต่กลัวแพ้แล้วไม่เข้าใจว่าแพ้เพราะอะไรสำหรับผมทุกไม้ที่ผิดทางนะครับมันคือของขวัญที่ซ่อนอยู่ในบทเรียนนะครับซึ่งคุณไม่สามารถไปเรียนที่อื่นได้นะต้องเรียนจากตลาดนี้อย่างเดียวสำหรับใครนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้ว พร้อมที่จะไปต่อกับตลาดนี้นะพิมพ์ all in ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลย